ครับ สวัสดีครับ Banna Garage นะครับ อันนี้ก็ทำคลิปแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นโช้ค Ohlins นะครับของ Harley นะครับ ติดตั้งในรุ่น Road Glide นะครับ ก็หน้ากากนะครับ ทรงยอดฮิตของวัยรุ่นสายซิ่งนะครับ Harley นะครับ เสริมประสิทธิภาพนะครับ คนที่ขี่ Road Glide ส่วนใหญ่ก็ จะเป็น เป็นสายซิ่งนะครับ เขาก็จะติดตั้งโช้คหลังนะครับ เป็นโช้คแต่งค่ายต่างๆนะครับ ในเมืองไทยก็ได้รับความนิยมสูงสุดก็น่าจะเป็น Ohlins นะครับ เพราะว่าหาซื้อง่ายนะครับ แล้วก็มี สินค้ามีอะไหล่ support นะครับ ก็อันนี้ก็ยังใหม่กิ๊กๆนะครับ แต่เจ้าของก็ให้ความใส่ใจในการ service นะครับ คือใช้งานมาแล้วก็อยากจะ service ให้มีประสิทธิภาพสูงสุดอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะเจ้าของขี่รถค่อนข้างเร็วนะครับ คนที่ขี่รถ Glide ส่วนใหญ่ผมไม่เคยเห็นมีใครขี่ช้าเลยนะ <laughs> บอกไว้ก่อน ผมเคยเอาไฮเปอร์เนี่ยไล่นะครับ <coughs> ที่เขาค้อตามไม่ทัน <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าฝีมือผมอ่อนด้อยก็ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ พี่ท่านนั้นก็ขี่ได้อย่างชำนาญคล่องแคล่วนะครับ ไปครับลงมือถอดทำความสะอาดกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นชิ้นส่วนนะครับ โช้ค Ohlins นะครับ ของ Harley Road Glide นะครับ ก็รื้อทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ ทั้งห้องน้ำมันห้องแก๊สนะครับ ทำความสะอาดทั้งระบบนะครับ โช้คก็จะกลับมานุ่มนวลนะครับ เพราะว่าได้น้ำมัน ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือเราสามารถที่จะ ถอดได้เป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ประกอบกลับได้ตามมาตรฐานนะครับ เราล้างทำความสะอาดภายในนะฮะ ท่อทางเดินน้ำมันนะครับ แล้วก็เซ็ตน้ำมันโช้คของ Ohlins เข้าไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นน้ำมันของใหม่กับของเก่านะครับ สีแตกต่างกันชัดเจนนะครับ นี่เราเดนออกมาได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราไม่ถอดชิ้นส่วนอย่างนี้นะครับ มันจะออกมาได้ไม่หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นกระบอกภายในนะครับ กระบอกน้ำมันนะครับ ภายในก็ยังใสอยู่นะครับ ไม่พบความ สึกหรอนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันใหม่นะครับ เพราะว่า เราเดนน้ำมันเก่าออกมา น้ำมันเก่าก็เสื่อมสภาพนะครับ ไปตามการใช้งานนะครับ ดำปี นะครับ น้ำมันใหม่ก็ทั้งระบบนะครับ ก็จะมีความใส ความหนืดนะครับ เหมือนกับโช้คใหม่แกะกล่องนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คที่เราสวิตช์เรียบร้อย ล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แรงดันมาตรฐานนะครับ เสียง rebound ดังนะครับ มือเดียวอาจจะไม่ค่อยถนัด <laughs> นี่ก็จังหวะการปรับ compression และ rebound นะครับ ก็ จะกลับมาดีเหมือนใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากว่าเรา ล้างทำความสะอาดทางเดินน้ำมันนะครับ เปลี่ยนน้ำมันทั้งระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราประกอบสปริงแล้วก็พร้อมจัดส่งกลับไปให้ท่านเจ้าของนะครับ ป่านนี้คงคิดถึงแย่แล้วนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ service level หนึ่งนะครับ โช้ค Ohlins นะครับของ Harley นะครับ รุ่น Road Glide นะครับ พร้อมซิ่งนะครับอันนี้ เราได้เข้าโค้งออกโค้งได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยนะครับ สนใจจะให้ Banna Garage service ก็ส่งมาได้นะครับ อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดก็ส่ง Kerry Express มาส่งไปรษณีย์นะนะครับ อี เอ็ม เอส มานะครับ หนึ่งถึงสอง วันก็เสร็จนะครับ ถ้าคิวไม่ยาวนะครับ อันนี้ก็เสร็จไปสามชุดรัวๆนะครับ ก็พยายามเคลียร์งานให้ให้เร็วนะครับ เพื่อนๆจะได้เอาโช้คกลับไปติดตั้งในรถใช้งานได้นะครับ ชอบช่วยกันกดไลค์ Subscribe นะครับ เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปดีๆก่อนใคร คลิปที่จัดทำขึ้นเป็นคลิปการนำเสนอผลงานของทางร้านนะครับ service โช้คนะครับ ด้วยน้ำมันและก็เครื่องมือของ Ohlins นะครับ ให้โช้ค Ohlins กลับมาเป็นโช้ค Ohlins อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ได้รับสอนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ